วันนี้พามาเที่ยวที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เขื่อนสิรินธรนะครับ เดิมมีชื่อว่าเขื่อนลำโดมน้อย สร้างปิดกั้นแม่น้ำลำโดมน้อย สาขาของแม่น้ำมูล ที่บริเวณแก่งแซน้อยตำบลช่องเม็กอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเริ่มก่อสร้างในเดือนมิถุนายน พศ 2511 แล้วเสร็จในปี 2514 บรรยากาศในเขื่อนแห่งนี้ครับเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเยี่ยมชม และมาพักผ่อนครับมี ที่พักให้สำหรับเราพักในราคาที่เป็นกันเองด้วย และบรรยากาศร่มรื่นสงบเงียบและอาหารอร่อยโดยเฉพาะประเภทเนื้อปลาสดๆนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เมื่อไหร่ที่เราได้มาแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม มีทั้งร้านกาแฟ มีอาหารอร่อย แล้วก็ร่มรื่น ถ้าใครชอบตีกอล์ฟก็สามารถมีสนามกอล์ฟบริการด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดคือความร่มรื่น ความสวยงาม และบรรยากาศเป็นอันเอง และเงียบสงบด้วย ถ้าท่านไหนอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจอยากได้ที่พักผ่อนสงบ แนะนำเลยครับเขื่อนสิรินธรแห่งนี้แล้วท่านจะไม่ผิดหวังซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ได้จัดที่พักให้ท่านพร้อมทั้งบริการอาหาร ในราคากันเองที่สโมสรแห่งนี้ครับ มาเที่ยวอุบลให้ได้นะครับ พบกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ